สวัสดีค่ะ พิมรี่พาชมนะคะ วันนี้จะพามาเล่นเกม Mart Master นะคะ หรือชื่อไทยนะคะก็คือพยายามเข้านะเจ้าของร้านค่ะ เมื่อกดเข้าไปในร้านแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เวลาที่เราจะเปิดร้านเนี่ย เราต้องเติมของเพื่อไปไว้ขายในหน้าร้านเราก่อนนะคะ และเวลาที่เราจะเติมของนะคะ เราจะใช้วิธีกดคำว่าอัตโนมัตินะคะ ก็คือเราจะเลือกเข้าไปที่โซนที่เราต้องการจะเลือกของเข้ามาขายนะคะ เช่นสมมติว่าเราต้องการขายเป็นของเชฟขนมนะคะ หรือผักหรือว่าชุดแฟชั่นนะคะ หรือว่าโซนดอกไม้เนี่ย เราก็กดเลือกไปทีละอัน แล้วก็กดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ยืนยันเพื่อการสั่งซื้อค่ะ อันนี้มีโจรเข้าร้านค่ะ กดปุ่มแดงๆนะคะ เราจะได้ของรางวัลค่ะ ตรงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์นะคะ มักจะมีลูกค้านะคะ มาถามหาอาหารนะคะ ต่างๆในร้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นเครื่องหมายตกใจนะคะ ให้ช่วยเขานะคะ หานะคะ โซนต่างๆภายในร้านของเรานะคะ พวกขายผักโซนดอกไม้โซนแฟชั่นพวกนี้นะคะ เราจะเล่นเล่นไปแล้วก็จะค่อยๆเปิดไปทีละโซนนะคะ โดยดูจากระดับดาวของร้านเรานะคะ หน้าจอของเกมเรานะคะ ปุ่มต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีรูปน้องเท้าน้องเหมียวอะค่ะ ขึ้นนะคะ ก็แปลว่าเราสามารถกดเข้าไปได้นะ ก็มีบางอย่างให้เราได้เก็บหรือว่าให้เราได้ทำค่ะ ตรงเคาน์เตอร์คิดเงินนะคะ บ่อยครั้งที่ลูกค้านะคะ จะให้เราช่วยแพ็คของลงถุงให้นะคะ เราก็ใช้วิธีการลากของนะคะ เข้าไปใส่ในถุงกระดาษทางซ้ายนะคะ เราก็จะได้เป็นของรางวัลค่ะ ในส่วนของการส่งเสริมการตลาดนะคะ เขาก็จะมีโปสเตอร์นะคะ ให้เราเนี่ยลากของขึ้นไปวางขึ้นไปใส่นะคะ เพื่อทำการตกแต่งโปสเตอร์ แล้วก็เผยแพร่เพื่อโฆษณาหน้าร้านเราเพื่อดึงลูกค้าค่ะ ในปุ่มของเติมสต็อกนะคะ เมื่อกดเข้าไปเนี่ยจะเป็นการสุ่มหาสินค้าใหม่ๆนะคะ ให้เรากดที่รูปโทรศัพท์สีแดงๆทางซ้าย แล้วก็ข้างขวาเนี่ยจะมีแฟ้มสีม่วงๆนะคะ สามารถกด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 ไปจนสุดนะคะ จะได้ของลงมาข้างล่าง ให้เอาของที่เหมือนกันมาผสมกันนะคะ ผสมเสร็จแล้วกดปุ่มช้อปปิ้งข้างล่างนะคะ แล้วก็ไปผสมของอีกสองชิ้น เพื่อค้นหาสินค้าชนิดใหม่ๆไว้ขายในร้านค่ะ ในเกมนะคะจะมีระบบเรียกลูกค้านะคะ โดยการเชิดสิงโตด้วยนะคะ ให้กดปุ่มเผยแพร่ที่ทางด้านขวามือข้างล่างนี้นะคะ สิงโตน่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะสี่นาทีแล้วค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวพิมพ์ขอปิดคลิปนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ให้พิมพ์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ